สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Valor Tactical กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในงาน Special Operation Challenge นะครับ หรือว่างานนปพสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ โดยภายในงานนะครับก็จะเป็นการทดสอบขีดความสามารถด้านการต่อต้านการก่อการร้ายของพี่ๆหน่วยปฏิบัติการพิเศษทุกเหล่าในประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะครับอย่างทบก็มีฉกเก้าสิบนะครับพันปพลอนะครับทหารเรือก็จะเป็นนสรนะครับหน่วยซิลทหารอากาศอ่าก็จะเป็นคอมมานโดทอนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับฝั่งของบกกองทัพไทยก็จะเป็น CTOC นะครับหรือศตกศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลนะครับฝั่งของตำรวจนครบาลก็จะเป็นอรินทราชฝั่งของตชดก็จะเป็นนเรศวรนั่นเองทั้งหมดหกหน่วยเนี่ยก็จะส่งตัวแทนมาหน่วยละหกนายซึ่งหกนายที่ส่งมาเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าในหนึ่งทีมที่จัดใหม่ก็จะมีทุกหน่วยมาอยู่ในทีมเดียวกันส่วน mission ที่จะทำการ challenge กันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม mission ภารกิจจะเป็นยังไงจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยครับไปเลย ภารกิจที่หนึ่งนะครับสถานีที่หนึ่งเป็นการเล่น CrossFit ซึ่งการเล่น CrossFit นี่ก็จะมีการดึงข้อแล้วก็ toe to bar การเล่นทั้งดึงข้อแล้วก็ toe to bar เนี่ยจะได้รับรหัสอย่างละหนึ่งชุดนะครับ พี่เขาก็ดึงข้อครบยี่สิบครั้งทุกคนแล้วนะครับพี่เขาจะได้รหัสเป็นเลขหนึ่งเก้านะครับต่อไปก็เป็น toe to bar นะครับ อันนี้พี่เขา toe to bar ครบแล้วนะครับตอนนี้ก็รับรหัสอีกหนึ่งชุดเพื่อที่จะไปไขในสถานีสุดท้ายโอเคอันนี้พี่เขาวิ่งไปละเดี๋ยวตามพี่เขาไปดีกว่ามาถึงสถานีที่สองนะครับหลังจากที่พี่เขาดึงข้อยี่สิบครั้ง toe to bar ยี่สิบครั้งแล้วนะครับได้รับรหัสมาแล้วสองชุดตอนนี้เขาก็ต้องมาทำการวิ่งอีกสี่รอบสนามนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งไมล์พอวิ่งมาแต่ละรอบเขาจะได้รับรหัสรอบละหนึ่งชุดสี่รอบก็จะเป็นรหัสสี่ชุดซึ่งพี่เขาต้องจำทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเขาจะได้ทั้งหมดหกชุดถ้าจบสถานีนี้นะครับ อ่าตอนนี้พี่เขาก็วิ่งครบสี่รอบแล้วนะครับได้รหัสมาแล้วสี่ชุดตอนนี้เขากำลังเดินไปสระว่ายน้ำต่อเพื่อที่จะทำภารกิจสถานีสุดท้ายนะครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นการดำน้ำจากตรงนู้นดำมาโผล่ตรงนี้เลยระเบิดปอดทีเดียวเลย อ่าเรียบร้อยคนสุดท้ายออกมาแล้วพี่ๆเขาก็จะไปสถานีต่อไปจุดนี้เขาก็ต้องหากล่องใต้น้ำนะครับแล้วก็เปิดกล่องออกมาแล้วก็หยิบไพ่ที่เป็นหมายเลขของทีมตัวเอง ตอนนี้พี่เขาก็ได้ไพ่ครบทุกใบแล้วนะครับ ต่อไปเขาจะไปสถานีต่อไปเป็นจุดที่สามนะครับ จุดนี้เขาต้องลงไปเปิดกล่องเพื่อที่จะเอาชุดดำน้ำมาใส่ใส่ใต้น้ำด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ใส่ชุดครบทุกคนแล้วนะครับเขาก็จะว่ายน้ำไปจุดสุดท้ายนะครับพี่เขาก็จะดำน้ำลงไปเพื่อที่จะเปิดกล่องโดยกล่องเนี่ยเป็นกุญแจรหัส ซึ่งเขาต้องเอารหัสตั้งแต่ลงยิมกับสถานีวิ่งเนี่ยเอามาคำนวณบวกลบคูณหารตามที่แจ้งไว้ในบงการเพราะว่าผลลัพธ์มาเป็นรหัสไขกุญแจเปิดของข้างใน ภารกิจที่สองนะครับ Combat Ready ก็จะเป็นการทดสอบทางด้านยุทธวิธีแล้วก็การใช้อาวุธนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ นะครับอันนี้สถานีแรกนะครับผู้พี่เขาต้องตั้งค่าบันไดให้ความสูงเนี่ยพอดีกับเครื่องบินโดยเขาจะต้องแบกบันไดเนี่ยวิ่งอ้อมไปหาเครื่องบิน พี่เขาจะต้องปีนขึ้นไปบนเครื่องบินขึ้นไปเอาบงการแล้วก็เอากระสุน เดี๋ยวขับรถไปจุดต่อไปนะครับแล้วก็พอถึงจุดที่ห้ามใช้เสียงก็เดี๋ยวเขาจะลงจากรถแล้วก็เข็นรถ กติกาคือต้องลงพื้นไม่เกินสองคนลากก็ได้เข็นก็ได้ อ่านี่ก็ต้องเข้าไปยิงปืนในอาคารยิงปืนนะครับมีปืนบนมือกับปืนพกต้องยิงให้ถูกเป้า พอพี่เขายิงครบทุกคนแล้วนะครับเขาก็ขนบันไดกลับไปยังจุดสตาร์ทเหมือนเดิม ภารกิจที่สาม Dynamic for Fun นะครับเป็นการรวมมาทุกอย่างเลยทั้งยุทธวิธีการยิงปืนการทำงานร่วมกันเป็นทีมแล้วก็มีการปฐมพยาบาล ที ซี ด้วยนะครับ ตอนนี้ข้างหลังผมก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละทีมเปิดสตาร์ทปุ๊บตัวแทนของแต่ละทีมก็จะวิ่งไปที่โต๊ะนะครับสถานีแรกเป็นการแก้ไขปัญหาชาว สถานีที่สองเป็นห้องปริศนาที่เขาต้องเข้าไปเพื่อที่จะเลือกอุปกรณ์ใครที่เข้าไปก่อนก็จะได้เลือกอุปกรณ์ก่อนผมก็ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะแต่เขาเลือกสิ่งนี้มาแล้วครับคืออะไรที่กวาดใบไม้ <laughs> พอมาถึงนะครับพี่เขาก็จะทำการพลิกยางไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเส้นทางในระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ท่านสังเกตเห็นด้านหลังผมจะเห็นถึงความเหนื่อยล้าความเกรี้ยวกราดที่พวกเขามีต่อยางรถนะครับ ไปครับพอเขาพลิกยางเสร็จเขาก็จะไปสถานีต่อไปนะครับนั่นก็คือ ที ทริปเปิล ซี นะครับ
ไปแล้วแล้วเอาไปด้วยเอาไปด้วย
ปฐมพยาบาลเสร็จแล้วครับตอนนี้ขนผู้ป่วยขึ้นเปลนะครับแน่นอนว่าสถานีนี้ต้องเอาผู้ป่วยแบกไปด้วยนะครับ สถานีต่อไปนะครับจะเป็นการไปที่เรือยางนะครับ ไปเอาเรือนะครับแล้วก็แบกเรือกลับไปยังแหล่งน้ำที่เดิมเพื่อที่จะทำการยิงกระสุน ยู ที เอ็ม เป็นภารกิจสถานีสุดท้ายนะครับ อ่าตอนนี้พี่เขามาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็จะเอาเรือยางที่แบกมาลงไปในน้ำนะครับเพื่อที่จะพายเรือไปยิงกระสุน ยู ที เอ็ม กลางน้ำครับ ตอนนี้พี่เขาก็ต้องทำการบรรจุกระสุนเพื่อที่จะทำการยิงกระสุน ยู ที เอ็ม จำนวนห้านัดให้เข้าเป้านะครับ มีทีมหนึ่งครับยิงเข้าเป้าเรียบร้อยนะครับยิงเข้าเป้าแตกไปแล้วก็ทำการพายเรือขึ้นฝั่งตรงนู้นนะครับ
ใจแล้วใจแล้ว หลังว่างอยู่หลังว่างอยู่ ยาวยาวยาวรอ เข้าไหนครับเข้าไหนเข้านี้เลยเข้านี้จบเลย ซ้ายซ้าย ทีมทีม
ปกตินี่พิธีกรเราก็แบกบันไดกันนะว่า
เมียไม่เข้าบ้านไอ้เหี้ยแบกบันไดพาดหน้าต่าง Special Operation Challenge หรือว่างานนปพสัมพันธ์ประจำปี อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ ข้างหลังรอแถวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวกูวิ่งไปสุดวิ่งกลับมา
ไหวอ่ะ
ไหว รอแถวนี้ก็ได้ไหม อ่ะ ตอนนี้ผมก็ถือกล้องเอง <laughs> ถือกล้องเองถ่ายเองแล้วนะครับ
เป็นไงครับเสื้อที่เราทำเอง
ใส่สบายเบาสบาย
เสร็จงานนี้จะใส่อีกไหมครับ
สไตล์เวเลอร์เสร็จงานนี้ก็ซักดีเฮีย
หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ